หมดทางหลบหลีกบ่ย่านบ่ฮักแต่ย่านบ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อย เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน จึงอยากได้คนจริง ใจ
เขาเจ้าเป็นแฟนกันเพื่อเลยหอมกัน หอมกับบ่บอกคนทางพี่เขาบ่เห็นนี่
อวยไล่ไหมอวยไล่หอม
เปลี่ยนทางหอมนะหอมไหม
หอมหอมอีกแน่พี่บ่เห็น
อันนี้ให้แอนหอมขึ้นสะทางเหนียว
เออคืออยู่ ขอเองเลยแล้ว
โอ้ เอ้า มันสิเด้อ
ทางพุ่นบ่เห็นอีกวัน
ผมนี่เลย
เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะฮะเอาให้แอนฝากผลงานกับพี่น้องครับ
จ้า ค่ะฝากผลงานเพลงนะคะ หรือผลงานต่างๆนะคะ พบเจอกันได้ใกล้ๆที่ไหนอย่าลืมเช็คคิวการแสดงได้ที่ แอนออดีแฟนเพจนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์เร็วนี้ด้วยสำหรับออร่าดีค่ะพี่น้อง